Huakati Marketing การตลาดออนไลน์ยุคใหม่ สร้างเกมรุกแบบมืออาชีพ สร้างการตลาดออนไลน์ให้กว้างขึ้น เข้าถึงทุกแพลตฟอร์ม ตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันด้วยทีมการตลาด New Gen สร้างคอนเทนต์ที่ตรงใจทันทุกกระแส เฉียบขาดทุกการนำเสนอ เพื่อให้สินค้าและบริการของคุณเป็นที่น่าจดจำ พร้อมผลิตสื่อโฆษณาจากภาพธรรมดาสู่ artwork ที่น่าจับตามอง Social Media Specialist เจาะทุกกลุ่มเป้าหมาย ตีทุกโจทย์ของกลุ่มคู่แข่ง พร้อมเข้าแทรกแซงทุกพื้นที่การตลาดออนไลน์ ยกระดับเพื่อสร้างความโดดเด่นของธุรกิจของคุณด้วย Video Production เพราะยุคนี้คือยุคทองของวิดีโอ เปลี่ยนสื่อธรรมดาให้น่าสนใจด้วยการสร้างความแปลกใหม่ วางแผนกลยุทธ์ พร้อมผลักดันแบรนด์ให้ติดตลาด อีกทั้งยังจัดหาอินฟลูเอนเซอร์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ Coordinate มากกว่าการสื่อสารคือความเข้าใจ ช่วยประสานงานและสนับสนุนทุกฝ่ายเพื่อให้ได้งานที่ดีที่สุด นี่แหละคือการตลาด New Gen ถ้าคุณไม่รู้เรื่อง Marketing ให้เราทำหน้าที่นั้นแทน ทีมการตลาดมืออาชีพ พร้อมเปิดทุกแพลตฟอร์มออนไลน์